สวัสดีครับบาวดินสวัสดี เอฟ ซี สวัสดีพี่น้องยามมื้อเช้าครับบาวดินมาหาหน่อไม้ไฟใหม่คือเก่าครับ มาพอมาบอยพ่อแม่สีครับแม่นิด สวัสดีค่ะกอหน่อไม้นี่โลดเด้อครับพี่น้องครับ ขอบคุณกำลังใจทุกๆหมองบอลครับ อันสำหรับอันผู้เพิ่นเม่นเข้ามาว่า กล้องสั่นตาลายกะบางทีก็ขอโทษขออภัยหลายเด้อครับ กล้องบ่าวดินนั่นกล้องคนทุกข์คนยากครับพี่น้อง <laughs> เออ นะครับ บางทีกะสั่นไปแน่ก็ขอโทษขออภัยครับ เขากอหน่อไม้ก็บ่ได้ตั้ง บางทีก็ถือเอาครับพี่น้องครับ ครับผม หน่อไม้หน่อไม้ไฟไหม้ครับงามพี่น้องมาฮอดตอนเช้าครับ แหนงอ่อนๆเลยครับพี่น้อง บ่าวดินเห็นนี่แหนงหนึ่งครับพี่น้อง อ่อนๆเลยครับ โอ้ อ่อนๆเลยพี่น้อง อ่ามุกๆครับ ขึ้นตามตาครับพี่น้อง โอ้ว้าว สวยๆเลยครับ อ่อนๆเลยพี่น้อง โอ้พี่น้อง คุณนะ เบิ่งครับพี่น้องข้างในครับ เดี๋ยวว่าดินสิจองเอากันครับ ไปเที่ยวได้
ก็มาส่งนี่ล่ะ ไปส่งนี่ไม่ค่อยเขียว
เห็นแต่เพิ่นโทรหาหมอว่านี่ โอ้ย แล้วก็แหนงมันหน่อยๆตะเปาะตะแปะ ขึ้นสูงก็มี แหนงบ่ใหญ่
ปีนเอาปีนเอา ปีนเอาไปหาข้างหน้าบ่มีเด้
ฮะ
ปีนเอา
ข้างหน้าเบิดแล้วบ่
ไปหาข้างหน้าบ่มีอีกเด้คันเห็นปีนแล้วก็
อืม ครับ
เนี่ย
ตั้งกล้อง เออครับพี่น้อง เอาบ่ได้ครับ อืม นอนี่ แหนงครับแหนง ถ้านอก็สิเป็น เดือนหาเดือนหกพุ่นละครับจึงเอื้อนนอครับ อันนี้เอื้อนแหนงครับ หมกหมกเลยครับ หอเดือนหาเดือนหกนะครับ มาเบิ่งอลังการของหน่อไม้นางดินบานบ่าวดินนะครับ บอกว่าอันดับหนึ่งเลยล่ะครับ พฤษภาครับหน่อไม้นางดินบานบ่าวดิน ที่ออกจะออกเป็นนางดินนะครับ ช่วงนั้นบ่าวดินก็สิได้ ลงคลิปหน่อไม้นางดินให้พ่อพี่น้องเบิ่ง ครับ กล่องบ่าวดินก็เป็นกล่องธรรมดานะครับระบบกันสั่นก็ บ่ค่อยมีนะครับก็ถ้าไล่ตาเนี่ยก็ขอโทษขออภัยหลายเด้อครับ เราตกก่อนเอาใหม่บ่จัก อ่าพี่น้อง ครับ
ก้อนนี่คนมันน่ะเขาจังซี่
ค่อยๆเลี่ยมเอาอู้น่ะใส่ให้พี่น้องบ้างเนี่ยมันน้อยใหญ่แท้ เออ เก็บครับเก็บเก็บเก็บ ข้าวเดียวเต็มตาจะไปมาเบิดดอกฟังผลไม่สิ
นี่นะนี่หน้าคลองนี่
เปิด
เห็นคลองเพิ่น
เบิ่งครับ
มันขึ้นสูงแล้วล่ะ
เมื่อนี้ถือว่าหมานะครับสุขุสุขคนเด้อครับพี่น้องครับ เก็บมันเบิดได้ไหมสีทางคน คุณต้นหาง
ขึ้นกอพุ่น
ครับผมดูน้ำกันอีกครับ
ย่างลงไปหน่อยดิ
ป้าพี่น้อง อุ้ย โซนใหม่สุดยอดเลยครับวันนี้ พี่น้อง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 อีเมลข่อยอีเมลข่อยครับคุณนะ มาใหม่ครับ เออ อืม พี่น้องเอ้ยอ่อนๆครับ เป็นไงพี่น้อง ครับ น้องงามๆเลยครับพี่น้องผมเห็นไหมครับ คือกอมันมีมันก็มี กำลัง ย่างไปอีกจุดหนึ่งก็บาบอยครับ
ไปว่าซั่น
มันไปว่าเพิ่นบ่ถาม
เขา
แล้วเบิ่ง
หมู่
น้ำน้ำ
ข้านไป
น้ำมาเห็นสวนเลยบุบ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 ไปเลย
เมื่อบ่
มือเต็มทีบเต็ม
เมื่อ
สิไปเลาะเบิ่งอีก
แดน
เอาคือบ่สำรวจเบิ่ง
ก่อนครับผมพี่น้อง
ไปยังเข้าไปเลย
อืม
อยากรู้ว่าผาสิเห็นมันบ่
บ่
บ่ไหว
อืมเขาจะบ่จูด
แน่นอน
อืม ฟังนี่เขาจะยังบ่จูดเลยปีนี้ฟังนี่เขาจะก็บ่จูดเพราะว่าวัดอยู่
แถวนี้บ่ใหม่บ่นี่
อืมใหม่อยู่เล็กเขาเข้าไปละใหม่เพราะปานนี้ละใหม่คือกัน
คือสำรวจดนแท้
นี่เขาเอานี่
เอา
ลุงเขาก็มาฮอด เออ ลุงเขาก็มา ลุงไปหาอยู่ทางพูน พี่น้องครับ นะครับ อืม อ่อนเลยครับ ปาดพี่น้อง มาโซนใหม่ด้วยครับพี่น้องครับ ครับ โอ้ยพี่น้องครับ หน่อไม้หลายครับพี่น้องมือนี้ เต็มกอเลยครับ สุดยอดสุดยอดสุดยอด โอ้ เต็มกอพี่น้อง มาพี่น้อง ปาด อลังการ เต็มคาราเบลครับ อุ้ย อุ้ยพี่น้องผม คุณนะ โอ้ ตรงนี้ครับ หน่องามๆเลยครับ วันนี้มามาโซนใหม่ได้พี่น้องครับ อุ้ยพี่น้อง พูดนะ เต็มกอเลยพี่น้องครับ แม่นิดไปใส่ล่ะ ฮะ โอ้พี่น้องผม อลังการมาใหม่ครับ หน่อที่สวยเลยแหนงที่สวยเลยครับ
เกือบประมาโซนนี่พี่น้อง เกือบประมาโซนนี่ก็ยังวะ หลายแห้งพี่น้องผมพุ่นน่ะ เออ ปลาดินที่เอาของบนนะครับ ว่าสิมามาเลี้ยงว่าตี อุ้ย หน่อไม้มาคักเห็นไหมสี หน่อไม้จังไหนมาหลายแท้ นี่นะครับ มาดินจนหล่นตาพี่น้องผม นี่ครับ โอ้หลายพี่น้องหลาย ว้ายตื่นเต้นครับ เบิ่งพี่น้องครับ เอ้ยพุ่นน่ะแหนงหน่อยแหนงไง
เนี่ยไปตำๆปาดข้างเทิงคุณ
หลายคักเนาะพุ่นน่ะ
มันเหมาะนั่นกันเพิ่งจะเอาแต่นอนยังไงมันตี
ก็เดี๋ยวพี่น้องเบิ่งเนี่ยครับ
ได้คำหนึ่งจังบ่เอา
พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ เอ้ยดันขึ้นพี่น้องครับเออมาเก็บครับ คนมามาคนมามาพี่น้อง
ว่าสิไปเอาพันกอมาก่อเอาบ่อุ่น
พุ่นน่ะพุ่นน่ะ งอใหญ่มันอยู่กลางกอก็มีเด้
บ่ได้เอาพันกอมาก่อบ่
ไม่สีกับข้านกินโคมเอาอยู่คนนี้ <laughs> เก็บมันเต็มที่กอกดกดมันอยู่ อุ้ยมันบ่แม่นหน่อยๆเด้ครับพี่น้องบ่าวดินอยากให้พี่น้องเห็นกับตาเด้พุ่นน่ะ พุ่นพุ่น
เออ
พุ่นอยู่กลางกอมีแต่แหนงใหญ่ๆงามๆครับพี่น้อง กำลังโผล่ขึ้นครับ เบิ่งเต็มกำมือไม่สีแล้วครับ พุ่น
แป๊บเดียว <laughs> แป๊บเดียว
พุ่นน่ะเอ้ยแป๊บเดียว
ปอกอมันมีด้วยล่ะ
อืม อ่อนอวยสวยครับดูน้ำกันอีกครับ
พลาดอันนี้
ครับผมผลงานการหาหน่อไม้มื้อนี้ครับ พอดีมีอันแม่เพิ่นโทรเข้ามานะครับที่ไปหาบ่าวดินอยู่บ้านกับที่พากันกลับมื้อนี้ถือว่าได้หน่อไม้แบบสุดยอดเลยครับ เบิ่งพี่น้องครับเต็มกระตาล้นกระตาสุขุสุคนครับ เบิ่งพี่น้องแหนงหน่อไม้ไผ่ป่า
เมียเสียดายเป็นไงบ่
นะครับ
เสียดาย
หน่อหน่อไม้ไฟไหม้นะครับไฟที่เกิดเองตามธรรมชาตินะครับ
ว่ามัน มันขึ้นไปนะ
แบบหลายเลยพี่น้องครับโอ้ยตอนซ่อนแห้งพี่น้องครับ
อยู่หันกันบ่อืด
ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ่าวดินห้อยดินที่อีสานบ่าวบอยแดนที่อีสานสามเอกอีสานพาเลาะบ่าวโจบ่าวไอบ่าวอามแม่แม่สุขุสุคนเด้อครับแม่สีแม่นิดบ่าวบอยครับ ให้พี่น้องอยู่ดีแม่งสวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ
พบกันใหม่มื้อหน้าครับ